สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB JFT 88เนาะครับเนาะมาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันเกมกระปอมนะครับผมนะก็ทุน 7,500 นะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัส bet 400 เลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ย้ำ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  <laughs> แล้วก็ 1,000 รอบเงาตึ๊ดตึ๊ดไปครับผม มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรก็สวัสดีงามคำอีกครั้งนะครับผมนะก็มาอีกแล้วนะครับผมนะเอามามันเบิดขึ้นรวด <laughs> 456 ของแท้นะครับผมนะ24 ชั่วโมงนะครับเนาะล่าโบนัสไปเรื่อยๆครับผม เกมนี้ก็เหมาะสำหรับการ bet คือกันนะครับเนาะมันมีตัวคูณให้นะครับผมนะก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับเนาะ ไปกันเรื่อยๆครับผม โอเควายแตกครับผมเอาแล้วไงจังหวะนี้ได้ตัวเจนะครับผมวาย เขียนครับผมสวยงาม <laughs> สวยงามเนี่ยคอมโบตอนนี้ไป โอเค 6,200ครับผมสวย ไปเรื่อยๆครับผม พอมีกำไรอยู่เนาะครับเนาะ scatter ลงบ่อยอยู่นะครับผมนะมาเรื่อยๆอยู่ครับผมเกมนี่พอได้ลุ้นนะครับ bet เอาเองกับพอได้ลุ้นอยู่นะครับผม bet หนักๆไปเลยนะครับผมนะ <laughs> เอ้ยสวยงาม ต่อปะ เอ๋แขกครับผมสวย มาอีกแล้วอ่ะสวยเอามี combo ต่อเนื่องนะครับผมก็สวยงาม <laughs> สวยงาม <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม combo เข้าเรื่อยๆนะครับผมนะ bet ไปด้วยสังเกตไปด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยโบนัส bet 400ลงขอรอนะครับผมนะมา8 spin ก็เอานะครับผม เอาอย่ารอเลยนะครับผมนะ bet 400สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับ เกมเน้นหมุนไม่เน้น combo นะครับผม <laughs> โอเคสวยงาม โอเคสวยงามเนี่ยนั่นแหละ combo ตอนนี้ไป เอบอมานะครับ เอาเหลือ4 free spin แล้วครับพี่น้องเอ้ยหัวตะแตกของปัญหาหนึ่งเอาสวยงามเอาได้หนึ่งเอาได้มา2 spin พี่น้องสวยสวยสวย เอาละ ยิ่ง spin หลายเท่าใดแห่งดีครับผมเกมเนี่ย combo บ่ combo มันก็เพิ่มตัวคูณให้นะครับผมนะเอาละ ได้2,500อยู่เลยนะครับสวยงาม นั่นแหละครับผม 6,800ไปแล้วครับผมแตกให้มันสมศักดิ์ศรี bet 400นะสู หัวเน้นๆเนี่ย โอ้สวยงามนั่นแหละครับผม มาอีกแล้วก็สวยงามไว้แตกไว้แตกเอาได้อีกหนึ่ง spin ครับพี่น้องเอ้ย เอา13,000ไปแล้วครับผมตอนนี้ spin มันได้เรื่อยๆครับผม ไอ้ scatter มันลงเรื่อยๆครับผมหนึ่ง scatter หนึ่ง free spin นะครับผมนะ เอาคือหมุนโดนเท่าละบาทที่นี่ เอามันเป็นอย่างอีกเอาสวยงาม <laughs> เอาแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้ฮอดคูณ10แล้วนะครับผมนะถ้าคูณ10มาเนาะครับเนาะก็สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับเอาละไงคูณ10 spin ก็จะเบิดแล้วครับผม ห่วยห่วย โอ้ย spin เบิด สวยแล้วโอเคได้อีกหนึ่ง spin สวยงามนั่นแหละครับผม เอาได้อีกหนึ่ง spin ครับพี่น้องเอ้ยรางวัลใหญ่กับมานะครับอ่ะ big win ไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะสวย เอาได้อีกหนึ่ง spin ครับผมพอได้ตัวลมหายใจนะครับผมนะ ไม่ ทุน7,500แตกว้ายบังเลยเออโอเคครับผมสวย โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังไงบังสุดท้ายนะครับผมนะ เฮ้ยอ่ะซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม12 spin เนาะครับเนาะแตกมา52,000นะครับร้อยกว่าเท่าเน้นๆไปเลยนะครับผมนะ พอเศร้านะครับ <laughs> เอาโอเคครับผมก็ทุน 7,500เนาะครับเนาะก็ฟาดมา62,000นะครับเครื่องแสนเนาะครับเนาะเอาละนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะเคียงกำลังฟิตเอาป้ายคามุย